สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาพบกับอุ่นใจใกล้หมอหลังข่าวภาคเที่ยงที่ MONEY CHANNEL กันนะครับ ทุกวันก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากกันเป็นประโยชน์ครับโดยเฉพาะยิ่งวันนี้นะครับสำหรับท่านที่อาจจะมีญาติพี่น้องหรือตัวท่านผู้ชมเองป่วยด้วยโรคไมเกรน ท่านที่ไม่เคยรู้จักว่าไมเกรนเนี่ยมันสร้างปัญหาสร้างความทุกข์ทรมานสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้ายังไงนะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างของคนไข้ท่านหนึ่งนะครับอยู่กับไมเกรนมา สิบห้า ปีแล้วแล้วก็พยายามหลายอย่างที่จะหาทั้งยากินยาฉีดรวมทั้งใช้แพทย์ทางเลือก แบบจีนเข้ามาช่วยในการที่จะทำให้สยบไมเกรนให้ได้แต่ท้ายที่สุดก็ไม่เป็นผลจนกระทั่งมาพบว่ามีทางเลือกใหม่ล่าสุดที่ใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทก็เลยได้อาศัยตรงนี้แหละครับเป็นที่พึ่งแล้วก็ไปดูผลกันครับว่า พบแสงสว่างตรงนี้ยังไงไปฟังจากคุณปทุมฮุดดี้ผู้ป่วยที่ กำลังมีโชคดีในการรักษาครับ
ปวดหัวไมเกรนนะคะเป็นมาประมาณสิบ สิบห้าปีค่ะที่รักษาต่อเนื่องเลยอะค่ะ หนาวหนาวร้อนร้อนอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะก็จะทำให้ปวดหัวค่ะ แล้วก็ถ้าอากาศแบบว่า ถ้าหนาวก็หนาวไปตลอดก็จะไม่ไม่เป็นอะไรค่ะแต่ถ้าร้อนร้อนร้อนตลอดต่อเนื่องก็จะไม่เป็นไรแต่ถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงปุ๊บจะเป็นแล้วก็จะเป็นตอนที่ช่วงที่แบบถ้าเราจอดรถไว้ร้อนๆแล้วอยู่เราไปเปิดรถแล้วก็ สตาร์ทเครื่องแล้วเข้าไปนั่งเลยเนี่ยช่วงรอยต่อของอากาศเนี่ยก็ทำให้ปวดหัวด้วยค่ะค่ะ ก็คือไม่นานอะพักเดียวเดี๋ยวก็ปิดค่ะ ค่ะปวดมาก ปวดคือจะแบบว่า ปวดมันนิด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 แล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็จะหนึบละปวดหนักละรักษาต่อเนื่องติดต่อกันมา อ่ารักษาโดยวิธีฝังเข็มค่ะแล้วก็ทานยา รักษาตามที่คุณหมอให้อะค่ะ ทานมาตลอดค่ะต่อเนื่องรักษาคือรักษาแบบว่าต่อเนื่องไม่ คือหมอนัดก็ไปตามนัดเลยอะค่ะ ถ้าทานยาตั้งแต่เริ่มสตาร์ทนี่ก็จะช่วยได้อะค่ะ ค่ะ คือถ้าเป็นเป็นแบบว่าถ้าเราเริ่มนิดนิดเนี้ยยายาธรรมดาอย่างพวกนอร์เจสิกอะไรเงี้ยก็พอจะช่วยได้แต่ว่าถ้า ถ้ามันแบบ มันมันแบบอากาศมันร้อนมันมันร้อนขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันไม่มันไม่ มันนานอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าต้องทานยาที่แบบ แรงหน่อย อิมอิมิแกรนค่ะถึงจะหายตัวอื่นไม่หายเพราะว่าเคยลองมาแล้วก็แบบบางทีบางตัวก็ทานแล้วอาเจียน เหมือนหนูก็ไม่รู้ว่ามันกัดกระเพาะหรือเปล่า
เป็นไงครับฟังจากผู้ป่วยที่เผชิญทุกข์ทรมานมาเป็นเวลานาน สิบห้า ปี เจอไมเกรนออกอาละวาดมาตลอด ถ้าหากยิ่งอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนอย่างกระทันหันอย่างนั้นก็รีบโอ้โหต้องหาทางใส่ยาเข้าไประงับเอาไว้ก่อนเลย นี่ก็เป็นความทุกข์ของผู้ป่วยไมเกรนนะครับ เดี๋ยวพักสักครู่ครับ แล้วในเบรกต่อไปคุณหมอปณวิทย์จากโรงพยาบาลสุขุมวิทก็จะมา พูดให้ฟังถึงในว่าในเรื่องที่ว่าเทคโนโลยีทางการ แพทย์นะครับที่มารักษาหรือมา รองรับ รับมือกับไมเกรนได้เนี่ย ทำอะไรยังไงพักครู่เดียวครับ วันนี้ผมพาท่านมาที่บ้านห้วยปากครั่งอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายซึ่งถือเป็นหมู่บ้านต้นแบบของการพิทักษ์อุทยานแห่งชาติและยังอยู่ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้มาปรับปรุงในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคพร้อมกับติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ตามบ้านเรือนราษฎรเหมือนอย่างที่ท่านเห็นนี้ โดย เป็นกำลังใจนะครับเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยได้สานต่อความเป็นหมู่บ้านตัวอย่างต่อไปทั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ บ้านแม่โถจังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่ต้นน้ำของแม่น้ำขุนลาวและน้ำตกแม่โถที่งดงามตามธรรมชาตินำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ให้กับสภาพป่าเขาโดยรอบจำเป็นต้องย้ายราษฎรบ้านแม่โถเพื่ออนุรักษ์พื้นที่ต้นน้ำและลดอันตรายแก่ราษฎรจากภัยอันอาจเกิดตามฤดูกาลบ้านห้วยปากครั่งในเขตอุทยานแห่งชาติขุนแจถูกเลือกไว้รองรับการเคลื่อนย้ายซึ่งสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า จังหวัดเชียงรายเลือกไว้สำหรับสร้างหมู่บ้านแห่งนี้ให้อยู่ในโครงการพระราชดำริและเป็นหมู่บ้านตัวอย่างของการสอดส่องดูแลปกป้องพื้นที่อุทยานแห่งชาติขุนแจไปในตัว
โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนในพื้นที่อนุรักษ์เนี่ยก็เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป้าหมายคือรักษาป่าก็เราเอาคนลงมาแล้วเราก็อยากให้เขามีอาชีพซึ่งข้างบนเขาปลูกเมี่ยงนะครับทีนี้เราเข้ามาแล้วเราให้เขามีระบบสาธารณูปโภคที่ดีสร้างอาชีพให้เขาขั้นแรกคือให้เขาเป็นลูกจ้างของหน่วยงานของเราโดยมีรายได้เป็นรายเดือนจากการรับจ้างของโครงการพระราชดำริเสร็จแล้วในระหว่างทางเนี่ยเราก็พาเขาไปอบรมเขาก็มาฝึกก่อนในพื้นที่ว่าจะทำได้ไม่ได้ตรงนี้ชาวบ้านเพิ่งอยู่ได้แค่สองปีกว่าเปรียบเสมือนเด็กเพิ่งสองขวบกว่าเราต้องยังช่วยเหลือตลอดเวลาอยู่ช่วงนี้ซึ่งช่วงนี้เราก็อาศัยงบประมาณของกปรและงบปกติของกรมอุทยาน
หมู่บ้านของเราก็จะได้รับสนับสนุนเงินจากกองทุน อนุรักษ์พลังงานนะครับช่วยมาสนับสนุนให้แก่หมู่บ้านเพื่อใช้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้แก่หมู่บ้านเพื่อที่จะมีแสงสว่างหรือว่าความอยู่ดีกินดีให้แก่ราษฎรของหมู่บ้านต่อไปนะครับ
โซลาร์โฮมที่บ้านพักแต่ละหลังในบ้านห้วยป่าครั่งเท่ากับช่วยให้ราษฎรมีไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ใช้ในครัวเรือนโดยไม่ทำลายระบบนิเวศป่าไม้และสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายรายเดือนและส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนอีกด้วยติดตามความคืบหน้าได้เป็นประจำจากรายงานพิเศษใส่เกียร์ห้าเดินหน้าพลังงานไทยที่นี่เวลาเดียวกันนี้ ได้ติดตามสิ่งที่น่าสนใจเรื่องราวที่มีประโยชน์ไปในช่วงเบรกแล้วก็มากลับมาพบกับคุณหมอปัณณวิชญ์นะครับซึ่งเป็น ผู้ที่จะให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมเกี่ยวกับในเรื่องของปัญหาที่เกิดจากไมเกรนที่มารบกวนสร้างความทุกข์ระทมให้กับคุณผู้หญิงที่ป่วยอยู่กับมันมา สิบห้า ปี ว่าปัจจัยที่มันเป็นองค์ประกอบเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ขั้นที่มาเจอโรงพยาบาลสุขุมวิทแล้วได้ใช้ เทคโนโลยีทางการแพทย์ ยุคใหม่เนี่ยมารักษาแล้ว มันจะให้ผลอย่างไรอุ่นใจใกล้หมอมีข้อมูลเรื่องนี้ครับ
คนไข้รายนี้เนี่ยมีอาการปวดศีรษะแบบไมเกรนเนี่ยนานถึง สิบห้า ปี
ครับ
นะครับ แล้วก็ เริ่มแรกเลยทีเดียวเนี่ยอาการไมเกรนที่เป็นอยู่นั้นเนี่ยก็บอกกล่าวมาในลักษณะที่ตรงตามตำราเลยนะครับ ก็คือว่ามีปัจจัยกระตุ้นที่ชัดเจนมาก
อืม ครับ
เช่นอากาศที่เปลี่ยนแปลง
เนี่ย
จากร้อนมาเป็นหนาวหนาวไปเป็นร้อนสะบัดร้อนสะบัดหนาวทำนองนี้ก็จะเกิดอาการแล้ว
อืม
ถ้าร้อนเสมอกันทุกวันเนี่ยอาการก็ไม่มีแล้วครับ
ฮะ
ประมาณนั้น
ฮะ
อาการ ซึ่งแน่นอนเลยเหมือนกับว่าไปผสมกับความเครียดหรืออะไรที่จะเกิดขึ้นเวลามีการเปลี่ยนแปลงของอากาศนะครับ
ฮะ ครับ
แล้วก็ เวลามีการ มีเริ่มปวดประจำเดือน
อืม
เริ่มจะมีประจำเดือนมา มีการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมน
ครับ
ก็จะกระตุ้นอาการได้เหมือนกัน การบำบัดด้วยวิธีนี้ผลการรักษาที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นทันที โดยที่จะต้องมี เขาเรียกว่ามี เงื่อนไขที่ทำให้เกิดการหายทันทีอยู่สองอย่างนะครับ หนึ่งคือ เลเซอร์นั้นเนี่ย มีการรักษาถูกจุด นั่นคือเราวินิจฉัยถูกต้องถูกไหมครับ เรารักษาถูกจุดถูกตำแหน่ง นะครับ สองก็คือว่าการรักษานั้นเนี่ยมีกำลังของเลเซอร์เนี่ยเข้าไปเนี่ยมากเพียงพอนะณตำแหน่งที่เรารักษา ถ้าหากว่าเราให้แสงเลเซอร์ณตำแหน่งที่เรารักษาตรงที่เป็นปัญหานั้นเนี่ยไม่มากพอคนไข้จะรู้สึกดีขึ้นบางส่วนเท่านั้น ยังมีอาการค้างหลงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นการรักษาด้วยเลเซอร์กำลังสูงจึงมีทฤษฎีของการรักษาที่เรียกว่า สาม ที สาม ที T คือ T ของฝรั่งนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ สาม T ก็คือ test ก็คือทดสอบ treat ก็คือรักษา แล้วก็ test อีกทีหนึ่งนะครับ ทดสอบก่อนว่าเป็นยังไง ปวดตรงไหน หันได้แค่ไหน ขยับได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็รักษา พอรักษาเสร็จทดสอบเลย ที่ทำไม่ได้เมื่อกี้ทำได้หรือยัง ปวดลดลงหรือยัง ยังเหลือค้างตรงไหนนะครับ ถ้าหากว่ายังมีเหลือค้างอยู่ตรงไหนยังไงก็แล้วแต่ เราก็จะมีวิธีในการตั้งค่าเครื่องรักษาด้วยเลเซอร์กำลังสูงนี้ในการบำบัดต่อไป ให้อาการดีขึ้นเดี๋ยวนั้นเลยครับ ไม่ต้องไปรอครั้งหน้า เดี๋ยวนั้นต้องดีขึ้นได้ทันทีนะครับ นี่เป็นจุดเด่นของการรักษาด้วยเลเซอร์ แล้วก็ที่สำคัญคือการรักษาด้วยเลเซอร์ใช้เวลาน้อยมากๆนะครับ
ผมไปเห็นวิธีการช่วงที่คุณหมอประวิทย์เนี่ยใช้แสงเลเซอร์บำบัดรักษาให้กับผู้ป่วยด้วยนะครับ ก็ ดูแล้วก็น่า น่าน่าทึ่งครับ เพราะว่าเราไม่เห็นครับ ต้องใส่แว่นดำมืดเลย เห็นแต่เพียงเป็นลำแสงเล็กๆ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าลำแสงนี้เข้าไปทำอะไรบ้าง แต่ว่าในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะครับ มันมีประสิทธิภาพในการที่จะเข้าไปสยบไอ้แรงตึงกล้ามเนื้อต่างๆ ไอ้ที่มันเกิดเป็นสันนูนชัดขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับ ได้แบบว่ามีประสิทธิภาพ ซึ่งตรงส่วนนี้ก็ได้ฟังจากผู้ป่วยไปแล้ว ได้ฟังจากคุณหมอไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ลอง มีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ ป่วยด้วย ไมเกรนมาทรมานกับมันมานานแล้วเนี่ยนะครับ มีทางเลือกในการที่จะมารักษาครับ เทคโนโลยีทางการแพทย์นี่ก็เป็นเรื่องที่ เป็นความทันสมัยเป็นความก้าวหน้าที่ในวงการแพทย์เขามีการคิดค้นเรื่องของการใช้แสงเลเซอร์เนี่ยมาใช้ประโยชน์ในเรื่องนี้บำบัดรักษาอย่างนี้เนี่ยนานแล้วนะครับ ก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้ โรงพยาบาลสุขุมวิทยังมีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นำมาเสนอในตอนต่อๆไป วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ